สามพระอรหันต์แห่งโชคลาภความมั่งมี ความอุดมสมบูรณ์ อันประกอบไปด้วย พระสีวลี พระสังกัจจายน์ และพระอุปคุต ครบถ้วนทุกด้าน เสริมบุญบารมี อุดมด้วยทรัพย์สิน เงินทอง โชคลาภ มหาลาภ ความร่ำรวย ความมั่งมี พระสีวลี ผู้ใดบูชา ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ร้านค้า หรือที่ทำงาน จะบังเกิดโชคลาภ มหาลาภ ไม่มีอดอยากยากจน มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ พระสังกัจจายน์ ผู้ใดบูชาจะพบแต่ความอุดมสมบูรณ์ เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย ค้าขายก็ดีเลิศ กิจการเจริญรุ่งเรือง การงานราบรื่น ไร้ซึ่งอุปสรรค พระอุปคุต ผู้ใดบูชาจะพบแต่ความสุขความเจริญ โชคลาภไหลมาเทมา ไร้ซึ่งมารผจญ กิจการงานธุรกิจ การค้าการขาย การเงินคล่องตัว จะกระทำกิจการอันใด ก็ประสบผลสำเร็จได้อย่างดียิ่ง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กัจจายโนจะมหาเถโร มหาปุญโญ พุทธภาสิตัง พุทธตังสะมนุปปัตโต สีวลีจะมหาเถโร มหาลาโภ อนุตตโร โสระโหปัจจยาทิมหิ อุปคุตโตจะมหาเถโร มหาปัญโย มหิทธิโก มาระวิชโย สัพเพเตเทวตา ยักขะนระปูชิตา เทวตานัมปิ มนุสสานัมปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อหังวันทามิเตสทา เอเตสัง อานุภาเวนะ มหาลาโภจะมหาโภโค สัพพะโสถิชยมังคลานิ ภวันตุเม สัพพทา กัจจายโนจะมหาเถโร มหาปุญโญ พุทธภาสิตัง พุทธตังสะมนุปปัตโต สีวลีจะมหาเถโร มหาลาโภ อนุตตโร โสระโหปัจจยาทิมหิ อุปคุตโตจะมหาเถโร มหาปัญโย มหิทธิโก มาระวิชโย สัพเพเต เทวะตา ยักขะนะระปูชิตา เทวะตานัมปิ มะนุสสานัมปิ เอหิ จิตตัง ปิยัง มะมะ อะหัง วันทามิ เต สะทา เอเตสัง อานุภาเวนะ มหาลาโภ จะ มหาโภโค สัพพะโสตถิ ชยมังคะลานิ ภะวันตุ เม สัพพะทา กัจจายโน จะ มหาเถโร มหาปุญโญ พุทธภาสิตัง พุทธตัง สะมะนุปปัตโต สีวลี จะ มหาเถโร มหาลาโภ อะนุตตะโร โสระโห ปัจจยาทิมหิ อุปคุตโต จะ มหาเถโร มหาปัญโญ มหิทธิโก มาระวิชโย สัพเพเต เทวะตา ยักขะนะระปูชิตา เทวะตานัมปิ มะนุสสานัมปิ เอหิ จิตตัง ปิยัง มะมะ อะหัง วันทามิ เต สะทา เอเตสัง อานุภาเวนะ มหาลาโภ จะ มหาโภโค สัพพะโสตถิ ชยมังคะลานิ ภะวันตุ เม สัพพะทา กัจจายโน จะ มหาเถโร มหาปุญโญ พุทธภาสิตัง พุทธตัง สะมะนุปปัตโต สีวลี จะ มหาเถโร มหาลาโภ อะนุตตะโร โสระโห ปัจจยาทิมหิ อุปคุตโต จะ มหาเถโร มหาปัญโญ มหิทธิโก มาระวิชโย สัพเพเต เทวะตา ยักขะนะระปูชิตา เทวะตานัมปิ มะนุสสานัมปิ เอหิ จิตตัง ปิยัง มะมะ อะหัง วันทามิ เต สะทา เอเตสัง อานุภาเวนะ มหาลาโภ จะ มหาโภโค สัพพะโสตถิ ชยมังคะลานิ ภะวันตุ เม สัพพะทา กัจจายโน จะ มหาเถโร มหาปุญโญ พุทธภาสิตัง พุทธตัง สะมะนุปปัตโต สีวลี จะ มหาเถโร มหาลาโภ อะนุตตะโร โสระโห ปัจจยาทิมหิ อุปคุตโต จะ มหาเถโร มหาปัญโญ มหิทธิโก มาระวิชโย สัพเพเต เทวะตา ยักขะนะระปูชิตา เทวะตานัมปิ มะนุสสานัมปิ เอหิ จิตตัง ปิยัง มะมะ อะหัง วันทามิ เต สทา เอเตสัง อานุภาเวนะ มหาลาโภ จะ มหาโภโค สัพพะโสตถิ ชยมังคลานิ ภวันตุเม สัพพทา กัจจายโนจะมหาเถโร มหาปุญโญ พุทธภาสิตัง พุทธตังสะมนุปปัตโต สีวลีจะมหาเถโร มหาลาโภ อนุตตโร โสระโหปัจจยาทิมหิ อุปคุตโตจะมหาเถโร มหาปัญโย มหิทธิโก มาระวิชโย สัพเพเตเทวตา ยักขะนระปูชิตา เทวตานัมปิ มนุสสานัมปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อะหังวันทามิเตสทา เอเตสัง อานุภาเวนะ มหาลาโภ จะมหาโภโค สัพพะโสตถิ ชยมังคลานิ ภวันตุเม สัพพทา กัจจายโนจะมหาเถโร มหาปุญโญ พุทธภาสิตัง พุทธตังสะมนุปปัตโต สีวลีจะมหาเถโร มหาลาโภ อนุตตโร โสระโหปัจจยาทิมหิ อุปคุตโตจะมหาเถโร มหาปัญโย มหิทธิโก มาระวิชโย สัพเพเตเทวตา ยักขะนระปูชิตา เทวตานัมปิ มนุสสานัมปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อะหังวันทามิเตสทา เอเตสัง อานุภาเวนะ มหาลาโภ จะมหาโภโค สัพพะโสตถิ ชยมังคลานิ ภวันตุเม สัพพทา กัจจายโนจะมหาเถโร มหาปุญโญ พุทธภาสิตัง พุทธตังสะมนุปปัตโต สีวลีจะมหาเถโร มหาลาโภ อนุตตโร โสระโหปัจจยาทิมหิ อุปคุตโตจะมหาเถโร มหาปัญโย มหิทธิโก มาระวิชโย สัพเพเตเทวตา ยักขะนระปูชิตา เทวตานัมปิ มนุสสานัมปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อะหังวันทามิเตสทา เอเตสัง อานุภาเวนะ มหาลาโภ จะมหาโภโค สัพพะโสตถิ ชยมังคลานิ ภวันตุเม สัพพทา กัจจายโนจะมหาเถโร มหาปุญโญ พุทธภาสิตัง พุทธตังสะมนุปปัตโต สีวลีจะมหาเถโร มหาลาโภ อนุตตโร โสระโหปัจจยาทิมหิ อุปคุตโตจะมหาเถโร มหาปัญโญ มหิทธิโก มาระวิชโย สัพเพเตเทวตา ยักขะนระปูชิตา เทวตานัมปิ มนุสสานัมปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อะหังวันทามิเตสทา เอเตสัง อานุภาเวนะ มหาลาโภจะมหาโภโค สัพพะโสตถิ ชยมังคลานิ ภวันตุเม สัพพทา